เรายังสามารถเสริมภูมิต้านทานได้ด้วยเครื่องดื่มอร่อยๆที่ดีต่อสุขภาพ SOL NONI ผงลูกยอผสมถั่งเช่า ที่ผสานสุดยอดแห่งวัตถุดิบจากธรรมชาติ คือลูกยอ หรือโนนิ superfruit ที่ได้รับการขนานนามว่า ราชินีแห่งผลไม้ ซึ่งมีคุณสมบัติต้านความเสื่อม และมีสารสำคัญคือสโคโพเลทิน ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยลดคอเลสเตอรอล ช่วยปรับความดันโลหิตให้อยู่ในสภาวะสมดุล ป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ต้านเชื้อแบคทีเรียได้หลายชนิด ยับยั้งการอักเสบ และมีสารต้านอนุมูลอิสระหลากชนิด ชะลอการเสื่อมของผิว และลดการเกิดริ้วรอย กระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว และถั่งเช่า ราชินีแห่งเห็ด ซึ่งมีคุณสมบัติเด่นในการเสริมภูมิต้านทาน SOL NONI ได้นำสองสุดยอดสมุนไพรธรรมชาติ มาผสานไว้ด้วยนวัตกรรม freeze dry เพื่อขจัดกลิ่นและลดเฝื่อนของลูกยอสด และล็อกคุณค่าสารอาหารไว้ครบถ้วน จึงได้ผลลัพธ์เป็นเครื่องดื่มเสริมอาหารที่ทานง่าย รสชาติดี ใช้ผสมน้ำโซพายลงไป คนผงโนนิและถั่งเช่าให้ละลายคืนตัวเป็นเนื้อผลไม้ fruiting body ผสานกับผงถั่งเช่า เติมน้ำแข็งชื่นใจ ให้คุณค่าและความอร่อยเต็มๆคำ ดื่มได้บ่อยเท่าที่ต้องการ